ค่ะ วิวสวยๆโอบล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ แปลงนี้ที่ดินโฉนดนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านค่ะ เป็นที่เนินเขาสโลปนะคะ ซึ่งมองเห็นวิวภูเขาชัดเจนค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ มีไฟฟ้า มีประปาเข้าถึง บรรยากาศดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ ในตอนเช้าก็จะมีหมอกปกคลุมนะคะ ฟินสุดค่ะ สายธรรมชาติไม่ควรพลาดเลยทีเดียวถ้ามองหาซื้อที่ดินอยู่นะคะ ไว้พักผ่อนไว้ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติกับแปลงนี้ก็ได้ค่ะ พื้นที่ขนาด สอง ไร่ สาม งาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ ราคาเหมายกแปลง สามล้านสองแสนบาท ก็ตกอยู่ที่ตารางวาละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ อยู่ติดถนนสาธารณะนะคะ มีไฟฟ้าถึงหน้าแปลงที่ดินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และบนพื้นที่ค่ะยังมีบ้านพักให้อีกหนึ่งหลัง สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว มีตู้ มีเตียงนอนให้ทั้งสองห้องเลยนะคะ ที่ดินเป็นเนินสโลปค่ะ อยู่ใกล้ห้วย อยู่ใกล้ห้วยฮ่องไคร้ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้แม่กำปองด้วยนะคะ อยู่ใกล้ม่อนกูเวนค่ะ สนใจจับจองนะคะ หรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ลองคุยรายละเอียดและนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายแปลงนี้ค่ะ เจเคโนะเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่มองหาที่ดินบ้านต่างๆนะคะ แวะเวียนเข้ามาชมหน้าช่อง JK โนกันได้นะคะ มีลงคลิปใหม่ทุกวันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ